เราที่ได้ ร่วมกัน ทำบุญนะครับแล้วก็ มีการสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสที่จะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามอัมพวาร่วมใจแห่งนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด หนึ่งพัน เตียง เพื่อรองรับ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาด ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลนะครับอย่างรุนแรง ตั้งแต่เดือนเมษายนมานะครับก็ส่งผลกระทบให้ จังหวัดสมุทรสงครามของเรามีการแพร่ระบาดแล้วก็มีการติดเชื้อรายวันเนี่ยมากขึ้นต่อเนื่องนะครับ เราก็ได้พยายามดำเนินหลายมาตรการนะครับโดยเฉพาะ มาตรการในการควบคุมโรคด้วยการตรวจเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อ ก็ทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันจากการตรวจเชิงรุกจำนวนมากซึ่งก็จะเป็นผลดีในการที่จะควบคุมโรคอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องยอมรับว่าในการใช้มาตรการตรวจเชิงรุกก็จำเป็นที่จะต้องมีสถานที่รองรับผู้ติดเชื้อ เพื่อที่จะแยกผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษา แยกกลุ่มเสี่ยงไปกักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็เพื่อให้ ปลอดภัยจากการที่จะแพร่ระบาดในครัวเรือนและในชุมชนเพราะฉะนั้นการมีสถานที่รองรับให้เพียงพอจึงเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินมาตรการ ขณะนี้เรามีโรงพยาบาลสามแห่ง รองรับได้ประมาณ สี่ร้อย เตียง เรามีโรงพยาบาลสนามแล้ว สี่ แห่งรองรับได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เตียง เรามีศูนย์พักคอยหรือ ซี ไอ นะครับ สิบสาม แห่งรองรับได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็ทำให้ผู้ติดเชื้อของเราที่สะสมอยู่เนี่ยมีเตียงรองรับอย่างเพียงพอ ไม่ติดค้างที่บ้านแต่อย่างไรก็ตามเรากำลังดำเนินมาตรการเชิงรุก จำเป็นต้องมีสถานที่รองรับอย่างเพียงพอในเดือนกันยายนนี้เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามอัมพวาร่วมใจแห่งนี้ จะทำให้มาตรการในการทำงานของศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรสงครามภายใต้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องเรียนว่าเกิดโรงพยาบาลสนามอัมพวาร่วมใจนี้ได้ก็ด้วยความอนุเคราะห์อย่างยิ่งจากธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณที่ทางผู้บริหารของธนาคารนะครับได้มาร่วมในพิธีทำบุญด้วยเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้ให้ท่านได้กล่าวกับพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภออัมพวา ทั้งเทศบาล ทั้งอบต.ทุกแห่งที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการใช้งบประมาณในการดำเนินการโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอบต.แพรกหนำแดงซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญความสำเร็จที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นมาจนถึงวันนี้ เราได้ร่วมกันทำงานในรูปของจิตอาสาหลายครั้ง ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็ทั้งพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนราชการและภาคเอกชนได้นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาบริจาคที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ทั้งวัสดุการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ไปจนถึงเตียง แล้วก็เครื่องนอน ทุกอย่างก็เป็นความ ร่วมมือร่วมใจของชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับ ซึ่งก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็คาดว่า เราจะสามารถรับผู้ป่วยได้ในสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับ
ดิฉันในนามของธนาคารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ ธนาคารมีความมุ่งมั่นและมีเจตนารมณ์ที่จะช่วยเหลือสังคมไม่ว่าทั้งยามทุกข์ยามสุขนะคะ ในวิกฤตครั้งนี้เป็นวิกฤตที่ หนักหนาสาหัสมากนะคะ ธนาคารเนี่ยได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเพื่อจะสนับสนุนให้บรรเทาทุกข์อันนี้ให้มากที่สุดนะคะ หนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้คือ เราให้ทรัพย์สินของธนาคารอันนี้เนี่ยมาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลสนามที่ของอำเภออัมพวาร่วมใจครั้งนี้นะคะ ธนาคารมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ธนาคารสามารถจะทำได้พวกเราทั้งพนักงานผู้บริหารทุกท่านมีความยินดีที่จะสนับสนุนในทุกๆด้านนะคะ วันนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจแล้วก็ผ่านภัยวิกฤตครั้งนี้ไปได้เป็นอย่างดีนะคะ เราต้องร่วมมือช่วยกันได้ต้องผ่านไปได้ค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ทางชาวสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็จะต้องขอบพระคุณนะครับ ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่ท่านผลักดันให้เกิดโรงพยาบาลสนามอันนี้นะครับ ขอบคุณองค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่นนะครับ ทางเทศบาลและก็ อบต.นะครับ ท่านนายกทุกท่านนะครับ ที่ทำให้โรงพยาบาลสนามอันนี้เกิดขึ้นได้ และผมเชื่อว่าตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวสมุทรสงครามทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เกิดโรงพยาบาลสนามครั้งนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะให้คำมั่นสัญญานะครับว่า คนสมุทรสงครามทั้งทุกคนนะครับ จะต้องได้รับการดูแลรักษาที่ดีที่สุด ซึ่งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็เป็นหนึ่ง ในอันนั้นที่จะทำให้การรักษา ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยได้ตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ เป็นการที่จะควบคุมป้องกันโรคไม่ให้เกิด การกระจายโรคนะครับก็จะทำให้ประชาชนชาวสมุทรสงครามทุกคนนะครับปลอดภัยจากโควิดครับขอบพระคุณครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็ พี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนอบททุกท่านนะครับ ผมคิดว่าสถานการณ์ของ จังหวัดสมุทรสงครามในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่ามันยังอยู่ใน ช่วงที่ยังวิกฤตที่ผ่านพ้นไปยัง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 ไม่ยะยังไม่นานนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้ยังไม่ได้การันตี นะครับว่าเราเราจะเป็นยังไงนะครับ จากสถานการณ์ตอนนี้นะฮะที่คนไข้เริ่ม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 ปรับลดลงเนี่ยฮะแต่ว่าการ ตรวจทางด้านของ Active Case Finding ยังยังต้องดำเนินการอยู่นะครับ การที่มีโรงพยาบาลขนาดโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ขนาดนี้นะก็ถือว่าเป็นการ ให้หลักประกันนะครับสำหรับชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับว่าทุกท่านเนี่ย นะจะได้เข้ารับการรักษานะ ตามมาตรฐานที่ควรจะต้องเป็นนะครับ โรงพยาบาลพันเตียงเนี่ยผมคิดว่าแห่งนี้มีความเหมาะสมนะครับทั้งสถานที่แล้วก็ ขนาดปริมาณจำนวนคนไข้ที่จุเข้าไปนะครับแล้วก็ จะสามารถทำให้เจ้าหน้าที่นะที่ให้การดูแลรักษาเนี่ยนะครับทำงานได้เต็มศักยภาพนะครับได้ตามไปตามกระบวนการมาตรฐานของการรักษาต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแล้วก็พี่น้ององค์การบริหาร ของอปททุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ โรงพยาบาลโรงพยาบาล อัมพวาร่วมใจในแห่งนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์กับชาวจังหวัด ชาวจังหวัดสมุทรสงครามต่อไปครับขอบคุณมากครับ